สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้ววันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA CBR 650R นะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2020 เลขไมล์ครับหมื่นกว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มาพร้อมกับของแต่งนะครับ ใครหาอยู่สำหรับ CBR 650R รุ่นนี้ สีนี้ สเปคนี้ต้องมาชมคันนี้ครับ มาเลยฮะ รถใช้มือเดียวนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 14,460 กิโลเมตรเท่านั้น แผงคอบนเดิมสวยนะครับ หัวโช้คสวยไม่มีรอยนะครับคันนี้นี่นะฮะประกับไฟฟ้าเดิมครับ ตัวหนังสือไม่มีเรือนรางปลอกแฮนด์แต่งนะครับรวมถึงตุ้มปลายแฮนด์ด้วยมาชุดเดียวกันเลย มือคลัตช์เดิมครับไม่คดไม่งอถึงมือเบรกด้วยนี่ครับไม่มีคดไม่มีงอ ประกับคันเร่งครับจากโดมิโนนะครับ นี่ครับชุดครอบถังเดิมนะครับสีเดิมน็อตเดิมนะครับฝาถังสวยนะครับไม่มีรอย ชุดสีถังนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนี่มียางกันลื่นด้านข้างนะครับแล้วก็นี่ครับเบาะนั่งเดิมนะครับ stitching สีแดงเดิมๆแบบนี้ไม่มีขาดไม่มีรูครับ fairing ด้านท้ายสติ๊กเกอร์เดิมสวยไม่มีฉีกขาดแน่นอน ด้านหน้าครับโดดเด่นด้วยชิวหน้าแต่งนะครับแล้วก็โคมไฟด้านหน้าเป็นแบบ Full LED นะครับไม่มีรอยเช่นเดียวกันเห็นไหมฮะโอ้โห บังโคลนหน้าครับไม่มีแตกร้าวนะฮะยางด้านหน้าครับจาก Metzeler นะครับสภาพมาสัก 80% ขอบล้อด้านหน้าครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยจริงๆนะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาไม่มีรอยหินคาลิปเปอร์ด้านหน้าจาก Nissin นะครับ แผงหม้อน้ำเดิมนะครับไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีรั่วซึมนะครับคอท่อด้านหน้าเดิมสวยไม่มีรอยล้มรอยแทกด้านหน้าและด้านข้างชุดอกล่างเดิมสวยนะครับแนบสนิทชิดทุกจุด fairing เดิมสีเดิมสติ๊กเกอร์เดิมครบ ฝาวาล์วเดิมครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวนะฮะแข้งเครื่องเดิมไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ นะครับขาเหยียบเบรกหลังเดิมนะครับพักเท้าฝั่งขวาเดิมเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักเลยคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก N-Spec นะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงท่อกัน รอบเดินเบานิ่งนะครับอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็วรอบเครื่องยนต์ รอบเครื่องยนต์นิ่งๆเลยครับ โอ้โหสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มรอยกระแทกด้านข้างนะฮะจานเบรกด้านหลังเต็มๆมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกันยางหลังจาก Metzeler นะครับเหมือนกับด้านหน้าเลย ท้ายสั้นแต่งนะครับผมแล้วก็นี่ครับมีไฟเลี้ยวด้านหลังแต่งนะครับเป็นแบบ LED ไฟท้ายเดิมบั้นท้ายเดิมสวยครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้ เอามาในส่วนของฝั่งซ้ายครับคันนี้ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆนะครับขาวใสแบบนี้สวิงอาร์มฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มรอยกระแทกด้านข้างเลยพักเท้าซ้ายครับไม่มีแตกหักนะครับขาเหยียบเบรกหลังไม่มีคดไม่มีงอแน่นอนแคมเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับแล้วก็ฝาวาล์วเดิมครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวชุด fairing ฝั่งซ้ายครับนี่ไม่มีรอยถลอกสติ๊กเกอร์เต็มทุกจุด หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งๆใสๆสีเดิมครับไม่มีลอกล่อนไม่มีหยดเยิ้มแน่นอน กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะครับสัมพันธ์กับด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยสำหรับรุ่นนี้ เอาละครับเป็นไงกันบ้างสำหรับเจ้า Honda CBR 650R ปี 2020 คันนี้บอกเลยว่าสวยใสเหมือนใหม่ป้ายแดงจริงใครหาอยู่ต้องรีบมาครับจองนะครับรีบมาดูรถแล้วก็รีบมาจองนะครับเดี๋ยวจะไปซะก่อนนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ